สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เป็นงานวันที่ 4 ณ วิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีนะครับ แคที่เดเนียมได้มาออกบูธที่นี่นะครับ มาแสดงและจำหน่ายไม้ไทยโซโคทานัมนะครับ วันนี้จะได้นำไม้หนองแหนโซโคต้นนี้นะครับ เข้าลวดบังคับฟอร์มอีกนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ เบื้องต้นนี้เราก็ ต้องเอากิ่งนี้ออกก่อนแล้วครับนะครับ แล้วค่อยจัดต้นกิ่งต่อมาครับ ก็ต่อด้วยกิ่งนี้นะครับ หลังจากนั้นก็อีกกิ่งนะครับ เนี่ยกิ่งนี้นะครับจะตัดออกนะครับ แล้วก็กิ่งนี้เราก็จะเอาออกเช่นกันนะครับ เพราะว่า เราจะเลือกด้านนี้เป็นด้านหน้าของหน้าไม้นะครับ เราจะขึ้นรูปที่ 2 กิ่งนี้ก่อนนะครับ ครับสำหรับตัวนี้เราก็สามารถที่จะเข้าลวดบังคับฟอร์มได้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนำร่องไว้เอาไว้ให้เขามีอายุมากกว่านี้ แล้วก็กิ่งเขาเหนียวกว่านี้ก่อนก็ค่อย เข้าบังคับฟอร์มเข้าใหม่นะครับ นี่ก็ตั้งเป็นฟอร์มไว้แล้วเป็นสาย bonsai นะครับ สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ